ดาวเนปจูนโคจรรอบดวงอาทิตย์ในเส้นทางวงรีที่ใช้เวลา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีโลก ในการโคจรครบหนึ่งรอบระยะทางเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์ประมาณ สี่จุดห้า พันล้านกิโลเมตร สามสิบจุดหนึ่ง หน่วยดาราศาสตร์ ความเร็วเฉลี่ยในการโคจรอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่สาม กิโลเมตร ต่อวินาทีการโคจรของดาวเนปจูนมีลักษณะเอียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับระนาบสุริยะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด องศานอกจากนี้เนปจูนยังมีวงโคจรที่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์อื่นๆ โดยเฉพาะดาวยูเรนัส ซึ่งทำให้วงโคจรของมันมีการแกว่งเล็กน้อย เนื่องจากระยะทางที่ไกลมากดาวเนปจูนได้รับแสงอาทิตย์น้อยมาก ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยบนดาวอยู่ที่ประมาณลบสองร้อยสิบสี่ องศาเซลเซียส แม้ว่าจะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก แต่บรรยากาศของเนปจูนยังคงมีพายุที่รุนแรงที่สุดในระบบสุริยะโดยลมพัดด้วยความเร็วมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง การโคจรของดาวเนปจูนผ่านกลุ่มดาวจักรราศีใช้เวลานาน เนื่องจากระยะทางที่ไกลมาก ทำให้ดาวเนปจูนเคลื่อนที่ช้าเมื่อมองจากโลกดาวเนปจูนใช้เวลานานในการเปลี่ยนตำแหน่งในท้องฟ้า ซึ่งส่งผลให้การศึกษาและการสังเกตดาวเนปจูนต้องใช้เวลาหลายปี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ดาวเนปจูนถูกค้นพบ โดยนักดาราศาสตร์ที่คำนวณตำแหน่งของมันจากความผิดปกติ ในวงโคจรของดาวยูเรนัส และได้รับการยืนยันการมีอยู่ของดาวเคราะห์ดวงนี้ นับเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์ในการค้นหาดาวเคราะห์ใหม่